เช็คอาการท้องอืดแบบง่ายๆนะคะ ดูจากไหนได้บ้าง หนึ่ง ให้ทุกคนดูบริเวณลิ้นนะคะ แลบลิ้นออกมาค่ะ อ่าดู ถ้าลิ้นของคุณมีลักษณะ ข้างในนะคะ เป็น เป็นสีขาวๆ เป็นปื้นสีขาวๆ มีฝ้าฝังอยู่ข้างในนะคะ แล้วก็ลิ้นค่อนข้างที่จะหนานะคะ ขอบลิ้น นะคะ ขอบลิ้นมีรอยหยักแบบนี้นะคะ มีรอยหยักในรอยฟันแบบนี้ แสดงว่า ระบบลำไส้มีปัญหาคือท้องอืดนะคะ ก็คือน้ำในกระเพาะในลำไส้เยอะนะคะ ในส่วนของเสมหะนะคะ คูดเสมหะนะคะ ภาษาแพทย์ไทยคือคูดเสมหะเยอะ น้ำในลำไส้เยอะ ท้องจะอืด สอง ลักษณะของคนท้องอืดนะคะ คือ มักจะมีกลิ่นปากนะคะ กลิ่นปากออกมา เรอเปรี้ยวนะคะ มีอาการจุกเสียดบริเวณหน้าอกนะคะ แล้วก็มีลมตีขึ้นมานะคะ มีลักษณะกรดไหลย้อนนะคะ มี มีน้ำแบบคมๆออกมาเปรี้ยวๆออกมานะคะ ลักษณะที่สามของคนที่มีอาการท้องอืดคือ ถ่ายยาก ถ่ายไม่ออก แล้วก็แน่นท้องบ่อยๆนะคะ ถ้ารู้สึกว่าเอ่อเจ็บบริเวณเอวนะคะ สองข้างราวเอวสองข้างเนี่ยนะคะ ก็มีปัญหาเรื่องของการขับถ่ายหรือท้องอืดนะคะ สี่ ให้คุณดูที่ผิวหนังของคุณ ผิวหนังของคุณนะคะ ตัวเนื้อตัวของคุณเนี่ย ถ้าลักษณะที่คนท้องอืดนะคะ จะมีอาการบวม หรือว่าน้ำ น้ำจะเยอะ แล้วก็จะนิ่มๆนะคะ เนื้อจะเหลวนะคะ คนท้องอืด คือระบบย่อยไม่ดี นอนไม่หลับหายใจไม่ออกหายใจ ใจสั่นบ่อยๆ ลักษณะที่ห้าคือ เวลานอนตอนกลางคืนนะคะ นอนราบไม่ค่อยได้ นอนไม่ค่อยหลับ มีอาการใจสั่นนะคะ ใจหวิว แบบนี้นะคะ ในลักษณะ แบบนี้คือลักษณะของลำไส้มีปัญหานะคะ เกิดอาการแบบลมตีขึ้นมา แล้วก็แพนิคร่วมด้วยนะคะ ถ้าใครใจสั่นนะคะ ลองไปเช็คตัวเองดูนะคะ